ท่านเคยสังเกตตัวเองไหมครับ สมัยเป็นเด็กเนี่ย การเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยบางครั้งมันง่ายกว่าเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ทั้งๆที่ไม่เคยมีความพยายามอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้มีความรู้หรืออะไรเป็นพิเศษหรอกมันเป็นไปเอง สมองมันเป็นไปเอง อันนี้ตรงกับภาษิตไทยที่ว่าน้ำแหลมไม่มีใครเสี้ยมมะนาวกลมเกลี้ยงไม่มีใครกลึง สิ่งเหล่านี้มันติดตัวมาแต่กำเนิดนะครับ หรือคำพังเพยอีกคำหนึ่งว่า บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะครับ แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนานั้นแข่งกันไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสมบัติของเราทั้งนั้นนะครับ เราสร้างมาอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้น ในคำสอนที่เป็นมงคล สามสิบแปด ประการจึงมีคำว่าปุเพกตะ ปุญญาตาจะอัตตสัมมาปณิธิ หรือหรือว่าบัดนี้มีข้อความว่าปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิ การอยู่ในประเทศอันสมควรและการมีบุญอันได้กระทำไว้ในปางก่อน และก็การตั้งตนไว้ชอบ อันนี้เป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุให้เป็นไปเอง ไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจ ในสิ่งที่เราได้ในสิ่งที่เรามี มันเป็นไปเองมันเกิดขึ้นเอง ความพยายามที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ประกอบกันในภายหลังนะครับ ตรงกับคำที่ว่าอัตตสัมมาปณิธิ ตรงนี้นะครับคือความพยายาม ถ้าหากว่ามีบุญทำไว้ในปางก่อนแล้วแต่ว่าขาดอัตตสัมมาปณิธิ อันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราก็พยายามไปตามปกตินะครับ หรืออาจจะพิเศษอันนี้ก็อยู่ที่การสั่งสมอีกบางคนสั่งสมความขยันมามากนะครับ ก็จะเป็นผลดีแก่ตัวเราเอง ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่สั่งสมความขยัน คือไม่มีความขยัน และแถมยังมั่วกับสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มการเที่ยวการพนันอะไรเหล่านี้มันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยเสริมนะครับ เสริมให้ดีขึ้น เสริมให้เลวร้ายลง ข้อสำคัญคือปุเพกตะปุญญาตา ถ้าหากว่าเราไม่มีทำบุญไม่ได้ทำบุญไว้ในปางก่อนเนี่ย มันไม่มีเหตุให้บางให้ให้ไปเกิดเจอในทางที่ดีหรือว่าไปเจอในสิ่งที่ดีหรือทำอะไรประสบความสำเร็จนะครับ ไม่เหมือนคนอื่น หรือคนที่เขามีบุญในธรรมไว้ในปางก่อน ซึ่งประกอบกับการตั้งตนไว้ชอบก็ย่อมจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นการทำบุญไว้ในปางก่อนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องไปอะไรล่ะทำบุญบริจาคอะไรแต่อะไรมากมาย มันไม่เกี่ยวครับสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ว่าเรามีโอกาสเราก็ทำ ถ้าเราไม่มีโอกาสเราก็ทำอย่างอื่นได้ ถ้าหากจะหาไปทำแต่สิ่งที่ ในเรื่องเหล่านี้บางครั้งมันก็หลงทางเหมือนกันนะครับ บริจาคเยอะๆช่วยเยอะๆผลที่สุดตัวเองก็แย่ก็มี อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ผมเคยขับรถเวลาออกจากบ้านเนี่ย วันนี้นึกถึงว่าเอ๊ะ มันจะมีได้ทำประโยชน์อะไรบ้าง บางครั้งมันก็เป็นเหตุให้ได้บังเอิญ สมมุติว่าไปตอนเช้าก็เห็นพระบิณฑบาตอ๋ออันนี้ก็ได้โอกาสนะครับเอาใส่บาตรหรือว่าเห็นคนกำลังรอรถ รถประจำทางซึ่งมัน ค่อนข้างจะหนาแน่นด้วยผู้คนเนี่ยหรือว่ารอนานอันนี้ เราก็อาจจะมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนนั่งไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเรานะครับเป็นสภาพจิตที่มีความต้องการจะช่วยเหลือให้ผู้อื่นมีความสะดวกหรือมีความสุขหรือว่า ได้รับความสบายนะครับอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเองนะครับว่ามันปลอดภัยไหมอย่างสมมุติว่าจะเห็นคน ที่ดูท่าทีแล้วไม่น่าจะ ไว้วางใจอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกอันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาด้วยหรือถ้าหากว่าเรา เห็นแต่ว่าไม่แน่ใจเนี่ยก็อาจจะให้ขึ้น อย่างเป็นรถกระบะก็ท้ายหลัง ได้หรือว่าถ้าเป็นธรรมดาก็อาจจะถามไถ่ว่าเอ๊ะ รอรถไปไหน ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยแล้วก็เป็นคนธรรมดาธรรมชาติชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ย เราก็สามารถจะไว้วางใจได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณด้วยนะครับการทำดีทำได้ทุกอย่างที่มีโอกาสนะครับ นี่ก็คือปุเพกตปุญญาตา แม้แต่การชี้ทางการบอกทางให้แก่คนเนี่ย มันก็เป็นบุญแล้วครับในครั้งพุทธกาลนะครับมีเรื่องเล่าว่า แม้แต่การชี้มือไปบอกให้กับขอทานว่าตรงนั้นเขามีการแจก